ยินดีต้อนรับเข้าสู่พากย์เกรียนเดอะซีรี่ แล้ววันนี้เรามาพบกับนักคริกเก็ต survivor ประเภทกลิ่นไม่พึงประสงค์ สกิลที่ 1 ยินดีที่ไม่รู้จัก นักคริกเก็ตจะทำการโบกมือทักทายใส่ hunter ฝ่ายตรงข้าม แต่เมื่อ hunter นั้นได้กลิ่นไม่พึงประสงค์ของเขาแล้ว hunter จะทำการออกจากเขาในทันที สกิลที่ 2 เบ่งพลังขี้ไคล นักคริกเก็ตจะทำการเบ่งพลังขี้ไคลของเขา ทำให้ hunter ไม่พึงพอใจอย่างมาก แล้วก็ปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตา สกิลที่ 3 Cricket Sense นักคริกเก็ตเมื่อเห็นเพื่อนร่วมทีมของเขาโดนทารุณกรรมอย่างหนัก เขาจะรีบสับตีนแตกหนีทันที สกิลที่ 4 ไม่มีใครคบหา เนื่องจากกลิ่นตัวของเขาแรงนัก ทำให้เขาเสียสมาธิในการปั่นไฟ จึงปั่นไฟช้าลง 20% พร้อมกับไม่มีใครจะอยู่ใกล้เขาเลย และนี่คือนักคริกเก็ตแห่งกลิ่นตัว